วันนี้เราก็มีนัดกับคุณหมอนะคะ ที่อนามัยร่าปูค่ะ
ความวิวหน้าอนามัย
วันนี้จะมาอัลตราซาวน์นะคะ ดูว่าท้องหกเดือนของเราเนี่ย ลูกของเราเนี่ยโอเคไหมนะคะ วันนี้เราก็ได้ขับรถมาคนเดียวนะคะ เพราะว่าคุณชายต้องไปธุระในเมืองค่ะ แต่ก็ค่อยๆขับมาค่ะ ไม่ได้ไกลมาก พออัลตราซาวน์เสร็จก็ค่อยๆขี่รถกลับมานะคะ เนื่องด้วยบรรยากาศมันก็เย็นๆชื้นๆ ก็เลยรู้สึกอยากจะกินอะไรร้อนๆ ก็เลยแวะร้านก๋วยเตี๋ยวร้านประจำนะคะ วันนี้สั่งเป็นเส้นหมี่ขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตีนไก่เน้นๆเลยค่ะ ชามนี้ก็ห้าสิบบาทค่ะ แต่อร่อยมากเลย มาคราวนี้ก็รู้สึกว่ากินได้อร่อยมากขึ้นนะคะ ไม่เหมือนกับช่วงแรกที่มา ช่วงแรกๆก็คือจะเป็นช่วงที่เหมือนเกิดอาการแพ้ท้อง จะมีความรู้สึกแบบอยากจะอ้วกกินอะไรไม่ค่อยได้ตลอดเวลาค่ะ แต่ว่าคราวนี้คือกินได้ทุกอย่างแล้วนะคะ ดีใจมากเลย กินจนอ้วนหมดแล้วนะคะ พอกลับถึงบ้านก็กลับมานอนต่อนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าการพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอค่ะช่วงนี้ ก็หลับยาวๆไป พอตกเย็นก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากจะออกไปไหนแล้วนะคะ เพราะว่าบรรยากาศมันแบบว่าชื้นมากเหลือเกิน เราก็เลยคิดว่าจะทำอะไรกินที่บ้านดี และก่อนอื่นเราก็จะมาหุงข้าวไว้ก่อนนะคะ ข้าวที่มนใช้ก็คือจะเป็นข้าวหอมมะลิพวงเงินนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าซื้อมาในราคาที่ไม่ถึงสี่ร้อยนะคะ สามร้อยกว่าบาท เอาเป็นว่าได้สิบเก้าโล ตกโลละประมาณไม่ถึงยี่สิบเอ็ดบาทในตอนนั้นเนาะ พอเอามาหุงแล้วมันถูกใจมากๆเลยค่ะ เป็นข้าวที่เม็ดสวย ไม่แข็งหรือไม่หนืดจนเกินไปนะคะ ก็คุณชายก็ชอบแล้วมนก็ชอบ อันนี้ถือว่าเป็นข้าวที่ลงตัวที่สุดแล้วค่ะ ดังนั้นมนก็เลยคิดว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ได้กินของอร่อยแล้วก็ได้เซฟตังค์ด้วยนะคะ เย็นวันนี้เนื่องจากเราก็อยู่บ้านคนเดียว แล้วก็ไม่ได้อยากจะออกไปข้างนอกแล้วนะคะ ก็เลยดูว่าในบ้านมีอะไรกินบ้าง ก็มีปลากระป๋องที่เหลืออยู่นิดหน่อยค่ะ ก็เลย search ก็มีเมนูผัดปลากระป๋องใส่โหระพา เราเอามาทำดูแล้วอร่อยมาก แล้วก็ของโปรดเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งก็คือถั่วพูผัดน้ำมันหอยนะคะ คนเก็บมาจากสวนของตัวเองเลยค่ะ
ดูโหระ
ก็ค่อยๆทยอยเก็บเข้ามานะคะ
โหระที่เราชำไว้
วันนี้ได้สี่ฝักก็โอเคเลย
น้องติดละ
ส่วนใบโหระพาก็ไปลีลีเล็มๆมาจากไอ้ที่ไปชำไว้ค่ะ
มาดูรากกัน
ตอนนี้น้องก็ติดรากแล้วมันก็เอาลงแปลงนะคะ ก็รอเติบใหญ่
ส่วนหนึ่ง งอกงามแล้ว
พอดีเราใช้ไม่เยอะนะคะ เราก็เลยลีลีมาต้นละใบสองใบนะคะ พอได้อยู่นะคะ สำหรับวันนี้ก็อิ่มๆง่ายๆค่ะ ก็สำหรับใครที่อยากจะได้ข้าวอร่อยๆแล้วก็ save ตังไปนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ข้าวหอมมะลิพวงเงินนะคะ อร่อยถูกใจทุกคนแน่นอนค่ะ มนปักตะกร้าไว้แล้วนะคะ